และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของประชาชนทั่วไป และร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ค่ะ เจนก็อยากจะขอทำความรู้จัก กับมูลนิธิราชสกุลอาภากรเล็กน้อยนะคะขณะนี้มี
อาทิ เพลงเดินหน้า พระองค์จึงได้รับความเคารพจากทหารเรือทุกชั้นยศอย่างจริงใจ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน
อีกชนิดหนึ่งเราคิดว่าน่าจะมีสิ่งที่เป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็คือสแตมป์นะคะ
มีอติสรวะ โบราณกรรม และปัจจุบันกรรม ชื่อยากฟังยากจำยาก
ก็ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนี่ในในช่วงร้อยปีนี้เราก็เลยเริ่มเริ่มทำสแตมป์ขึ้นมาและเราคิดว่า ครั้งนี้เนี่ยเราทำแล้วเราน่าจะทำที่เป็น ให้เห็นพระหัตถ์ของพระองค์แล้วก็ยังมีภาพวาดที่พระองค์ท่านได้ส่งวาดไว้ด้วยนะคะแล้วก็ของพระองค์ท่านในรูปหมอพรนี้มามาลงในสแตมป์นี้ด้วย นอกจากนั้นแล้วใน
เป็นพระสาธิสลักษณ์นะคะของพระองค์ท่านที่ทรงฉลองพระองค์เสื้อราชปะแตนนะคะในชุดของหมอพรนะคะ ซึ่งกำหนดวันออกจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะที่จะถึงในในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ทองแดง แล้วก็ต้นสายนะคะเราก็อยากให้ทุกคนได้
ตำราเหล่านี้นะครับ และอีกเล่มหนึ่งที่เป็นตำราที่สำคัญในช่วงวาระครบหนึ่ง
แสดงให้ท่านชมเนี่ยนะคะ แล้วก็มีบัตรภาพ ไปรษณียบัตรหลวงนะคะ อันนี้วิธีการพิมพ์เนี่ยมันเป็นวิธีการพิมพ์ที่เรียกว่า lithography ก็คือว่าการ
พระนิพนธ์ของกรมหลวง